สวัสดียามเย็น ครับผม วันนี้พามาชมข้าวหอมปทุม อีกแปลงนะครับ อันนี้ อายุข้าวหนึ่งร้อย ห้าวันแล้วครับผมจะหนึ่งร้อยสิบวันละ อ่า ฤดูหนาวนี่ปกติอะไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็น่าจะเกี่ยวได้นะครับ นี่พามาชมแปลงครับอันนี้โดรนบิน บินแล้วก็ ล้มลงไปครับผมข้าว อันนี้นะครับข้าว ก็กำลังออกใกล้จะหมดแล้ว ตอนนี้ ข้าวรุ่นนี้ที่จะเกี่ยวกันนี่ก็คือว่าประมาณ น่าจะวันที่สิบนะครับผมว่าน่าจะมีเริ่มเกี่ยว ข้าวหอมปทุมชุดนี้นะครับ วันนี้มีคนเพิ่งได้เกี่ยวไปหนึ่งเจ้าทราบราคามาก็คือ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท อำเภอเหินคาจังหวัดชัยนาทนะครับที่ขายแต่นี้แปลงอยู่ที่ มโนรมนะครับอันนี้เป็นแปลงหวานนะครับผม แปลงหวานข้าวหอมปทุมนะ ครับผม อันนี้ก็ ไม่ทราบว่า จะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวรอ รอสักสิบกว่าวันนะครับผมน่าว่าผมเดาวันที่ยี่สิบน่าจะอาจจะเกี่ยวได้นะครับอีกสิบห้าวัน เนี่ยครับแปลงนี้ก็ มีโซลาร์เซลล์นะครับ ครับ มีโซลาร์เซลล์มี submerse บาดาลก็คือว่า เปิดพลังงานแสงอาทิตย์ ก็เกษตรนะครับมันมันเป็นอะไรที่ ต้องลงทุนนะครับต้องลงทุนระยะ ระยะยาว ข้าวก็คือว่าตอนทำ มันอาจจะ ราคาไม่ได้ไม่ได้เป็นดังใจแล้วนะครับต้องมองข้าวให้ออกเลยนะ ก็เหมือนฟลุกกับไม่ฟลุกเลยนะครับผม อันนี้ก็เหลืออีก ประมาณ สิบห้าวันนะครับผมคิดว่าน่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับผม ครับก็ดูตามภาพนะครับ ก็น่าจะ ผลผลิตพอได้นะครับผม อันนี้แปลงนี้ สิบไร่นะครับ ครับผมอันนี้โดรนบินครับเพราะว่า อ่าช่วงนี้เพลี้ยกระโดดระบาดนะครับผมก็เลยต้อง ฉีดยาเพลี้ยน้ำไปอีกรอบหนึ่งเพราะว่า กระโดดสารไพมิโตซินเหมือนกันเนี่ยคือเอาไม่อยู่อะครับผมต้อง ต้องใช้เพลี้ยน้ำอะครับครับ ครับเดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตรีวิวให้ดูละกันว่าได้ผลผลิตเท่าไหร่กับข้าวหอมปทุมนะครับผม ปทุมธานีหนึ่งตอนนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทครับผม ถ้าผลผลิตออกสู่ตลาดเยอะๆอาจจะราคาขึ้นก็ได้ครับหรือจะลงเพราะว่า ข้าวชุดนี้มีจำนวนจำกัดครับผม สวัสดีครับ